สามสิบเมตรนะครับ แล้วด้านนี้นะครับพอต่อเสร็จปุ๊บจะทำเป็น เอ่อกรอบ สีเหลืองนะครับเป็น ถ้าดูภาพรวมก็คือจะทำเป็นสนามเจ็ดคนนะครับ ในร่มนะครับเป็นสามสิบคูณสี่สิบกว่าๆนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับเป็นเส้นกลางนะครับก็คือ จะต่อสนามทั้งหมดนะครับอันนั้นสามคูณ สามสิบเมตรนะครับ ตรงส่วนกลาง นะครับตรงส่วนกลางนี่ก็คือ ประมาณ เมตรห้าสิบนะครับเมตรห้าสิบคูณสามสิบเมตรนะครับ ก็จะต่อมาถึงขอบนะครับ ใช้แนวเสาต้นนี้เป็นหลักนะครับก็คือ เสาต้นนี้ยิงยาวนะครับไปถึงเสาต้นนี้นะครับ แล้วก็อีก อีกส่วนหนึ่งก็คือสามเมตรคูณสามสิบเมตรเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น แนวนี้นะครับก็คือ อันนี้ก็ประมาณสามเมตรคูณสามสิบเมตรนะครับแล้วก็ ต่อนะครับด้านนี้ก็จะเป็นทำเป็น ประตูนะครับเป็นประตูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คือคิดง่ายๆนะครับเอาเสานี้เป็นหลักนะครับก็จะเป็นแนวนี้นะครับซึ่ง มันจะตรงกับสนามอีกหนึ่งสนามก็คือฝั่งนี้นะครับ อ่า แล้วก็ประตูนะครับก็ หันหลังชนกันนะครับก็หลังหันหลังชนกันแล้วก็ตี ตีกรอบเหมือนฝั่งนี้นะครับเป็น กรอบสองชั้นนะครับแต่ฝั่งเนี้ยนะครับที่เราทำใหม่เนี่ย จะตีเป็น กรอบสีเหลืองนะครับ อ่าอ่าครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มาตีวงกลมตรงกลางเป็นสีเหลืองก็คือ เป็น center นะครับแนวแนวเดียวกับฝั่งนู้น แนวเดียวกับฝั่งนู้นนะครับ ก็งานก็ประมาณนี้นะครับก็คือทำเส้นใหม่นะครับ เส้นด้านข้าง เอ่อ เส้นด้านข้างก็คือยิงสีเหลืองนะครับด้านข้างนี้ยิงสีเหลืองหมด พี่ด้านข้างนี้ ต้องต่อเส้นด้วยไหมพี่ ไม่ไม่ใช่พี่ต่อเส้นนี้ แค่ต่อเส้นก็ได้มั้งครับพี่ โอ้แต่แต่แต่ถ้าเป็นผมแนะนำนะพี่ ตีต่อง่ายกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายกว่าเพราะว่าเหตุการณ์ทำงานนะพี่ เอ่อตรงเนี้ย มันจะมีทากาว ไว้ประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาที่ฉีกปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันจะฉีกตัวโดนตัวเส้นขาว
เอาก็ได้ให้เป็นตัวนี้ก็ได้
ครับ อันอันคืออันนี้คือผมกลัวว่ามันจะเละ
ได้ได้
นะครับ
ก็เป็นขาวทั้งนั้นนะ